ว้าว วันนี้พี่ปักจะมาสอนวิธีรับสกินฟรี Ultimate Legend Epic แบบฟรีๆถาวร และยังได้รับเงินสดกว่า หมื่นเจ็ดพัน บาทเพื่อไปซื้อคูปองฟรีๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ นี่เห็นว่าทุกคนสกิน Ultimate เนี่ยก็ยังไม่มีเนี่ยก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ ไปกันดูเลย เอ้ยไม่ใช่ไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
ว้าววูของร่างสีทองเนี่ยมันสวยยิ่งนัก ไอ้นี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมใหม่นะฮะ ก่อนอื่นเลยกิจกรรมใหม่ที่หน้าร้านค้าแนะนำในเช้าวันที่ ห้า นั่นเอง ซึ่งกิจกรรมนี้นะฮะจะเป็นกิจกรรมตราอัญเชิญประทานพรเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ซึ่งตราอัญชาอัญชานอะไรล่ะ อัญเชิญเนี่ยมันก็แล้วแต่ดวงนะฮะ มันบอกว่าเปิดเพื่อเลือกรับหนึ่งกล่องร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้หนึ่งกล่องร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ มัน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 ยังงงทุกครั้งแหละไอ้กิจกรรมนี้เนี่ยว่ามันได้ข้างซ้ายหรือข้างขวาไอ้หนึ่งกล่องบนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราต้องอ่านดีๆนะฮะว่าไอ้หนึ่งกล่องร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือสุ่ม skin heroic เนี่ยมันก็คือด้านขวานั่นเองนะฮะ หรือกล่องขอพรขั้นที่หนึ่งก็คือด้านซ้ายก็คือ เหมือนว่ามันให้เปิดเพื่อเลือกรับข้างซ้ายหรือข้างขวาประมาณนั้นหรือเปล่า อันนี้ถ้าไม่แน่ใจนะฮะแต่ถ้าเราเลือกรับเป็นกล่องข้างซ้ายเนี่ยแล้วเราเปิดเพื่อลุ้นรับตราอัญเชิญประทานพรได้ขั้นที่สองอีกนะฮะทุกคนเราก็จะสามารถลุ้นรับ skin Ultimate Limited Epic อะไรพวกนี้แหละ แต่ถ้าเราไม่ได้เนี่ยก็จะมีของเกลือแถมมาเล็กๆน้อยๆนะครับบอกก่อนนะครับ <laughs> เริ่มต้นที่ สี่สิบเก้า คูปองนะฮะตันสูงสุดต่อคนนะฮะซื้อได้แค่ ห้ากล่องนะครับ แล้วก็อยู่ที่ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า คูปองย้ำนะฮะเวลาเราซื้อมาเปิดให้เราเปิดทีละหนึ่งกล่องเท่านั้นเพราะเจมก็เขียนไว้ ถ้าเปิดพร้อมกันบางที่เหมือนว่าบางคนมันได้ skin เดียวกันซ้ำๆอ่ะมันจะกลายเป็นเพชรแดงนะฮะไอ้นี่ก็ไม่รู้ว่าจีมก็ตั้งค่าแบบนั้นไว้ทำไมนะ และในปัจจุบันนะฮะฮีโร่ที่ใหม่ที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นน้องอาญานั่นเองนะฮะพี่ปักก็หลายเหลือหลายฮีโร่นะที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ยเพราะไม่ค่อยได้เล่นเกมเยอะนะฮะช่วงนี้แล้วมีเหรียญทองก็มีโคตรน้อยนะฮะเพราะว่าปั๊มเหรียญทองให้ทุกคนดูกันเลยใช่ไหมแล้วก็เอาไปใช้ให้ดูแล้วด้วยตอนนั้นโดยฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่ได้ดูคลิปปั๊มเหรียญทองเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูเป็นรายเดือนเดือนที่แล้วมันก็จะไม่ผิดเนี่ยรีบๆไปดูรีบๆไปทำรีบๆไปปั๊มกันนะฮะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฮีโร่ใหม่ที่ชื่อว่าเยียนหรือว่าหยันเนี่ยกำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์การเข้ามาในครั้งนี้เนี่ยคาดว่าจะโดน nerf มาแล้วเพียงเล็กน้อยนะฮะเพราะว่า ในน้องในที่น้องอยู่ในเซิร์ฟ beta ของเวียดนามเนี่ยน้องโหดเกินไปฮะโดยฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้อง nerf กันหน่อยเจมจัดการก่อนมาถึงมือมึงแล้วไทยแลนด์เอ้ยและถ้าเราเข้ามาในหน้ากิจกรรมของลอตเตอรี่นะฮะตอนนี้เนี่ยเหมือนว่ามันจะได้เปลี่ยนหน้าต่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะมีสองฮีโร่แบบฟรีๆถาวรนะฮะเราลุ้นรับก็จะเป็นน้องหม้อทอดที่กำลังจะเปลี่ยนเบ้าหน้าหรือว่าเปลี่ยนรูปร่างใหม่กับอีกหนึ่งตัวก็คือปลาไหลไฟฟ้าสีน้ำเงินนะฮะเฮ้ยไอ้นี่เราเล่นนะก็จะเป็นน้องกิวกอดนั่นเองนะครับก็คิดเอาเองก็แล้วกันว่าถ้าใครโชคดีเนี่ยก็ได้สี่ตัวนี้แหละซึ่งเราจะมี skin นะฮะถาวรอยู่ก็คือมาลอดกับน้องสเปนดิตมั้ง skin ตัวนี้เนี่ยถ้าจำชื่อไม่ผิดนะฮะเป็นของตัวมีน่านั่นเองนะครับก็คิดดูเอาเองก็แล้วกันนะฮะว่าจะลุ้นได้ไหมเดี๋ยวลุ้นให้ดูอ่ะห้าอัน แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้นะทุกคนเพราะว่ามันออกค่อนข้างยากอะแล้วก็เปอร์เซ็นต์การออกเนี่ยน้อยเห็นปะทุกคนเห็นปะหกสิบเก้าสิบเก้าสิบมันส่วนใหญ่เดี๋ยวมันก็จะมาออกเพชรออกอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ออกของดีๆนะฮะหน้านี้ก็ใช้ปั๊มไอเหรียญทองได้นะปั๊มได้เยอะดูดูดีจาก แปดพัน กว่ากลายเป็น เก้าพัน กว่าเลยเห็นปะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยแต่ไอความว่าปั๊มเนี่ยก็เราก็ต้องรู้ด้วยนะฮะว่ามันแลกมากับไอตัวไอเนี่ยไอเหรียญลูกแก้วนะฮะ อีกหนึ่งกิจกรรมใหม่ของวันที่สามนะฮะแต่ว่าเพิ่งมาบอกในวันที่ห้านั่นเองนะฮะก็คือกิจกรรมวงเวทแหวนอัญเชิญ Extreme นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าบางคนก็เล่นฟรีได้นะฮะแต่อันนี้ไม่ใช่ฟรีที่วันนี้ที่เราจะมาแจ้งนะครับฟรีในที่นี้คือฟรีคัมภีร์นะฮะถ้าใครมีคัมภีร์เวทขั้นสูงก็สามารถไปเล่นกิจกรรมกันได้ซึ่งมีฮีโร่อยู่สองตัวเราแรกก็คืออารัมกับวูคองในระดับ Extreme นั่นเองนะฮะแล้วก็ท่าเต้นของวูคองในระดับ Extreme แบบพิเศษนั่นเองนะครับสามารถลุ้นรับเหรียญ Extreme เนี่ยไปแลกได้นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะได้จากการแลกเหรียญ Extreme นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นไปได้ยากนะฮะที่จะสุ่มได้แล้วใช้เหรียญ Extreme น้อยนะฮะไม่เยอะมากแค่สิบเก้าเหรียญเองครับและอีกหนึ่งกิจกรรมที่มาใหม่ในวันที่สี่นะฮะคือกิจกรรมร้านค้าไปในจรสุดเล่ร่อนและเดินทางไปเรื่อยนะฮะกิจกรรมนี้ก็สามารถลุ้นรับ skin ถาวรได้นะฮะแต่ไม่ฟรีนะฮะก็จะสามารถเลือกได้ด้านซ้ายเนี่ยสอง skin คู่รักเลือกหนึ่ง skin ด้านขวาก็สอง skin น้องนะฮะก็เลือกแค่หนึ่ง skin นะฮะถามว่าด้านขวาเลือกอะไรพี่ปั๊กขอแนะนำให้เลือกซิปไก่กระป๋องกระป๋องส่วนด้านซ้ายเนี่ยพี่ปั๊กเนี่ย ก็แล้วแต่การเล่นเป็นนะฮะแต่ด้านขวาเนี่ยอยากให้เลือกซีเพราะไก่กระป๋องเนี่ยไม่ค่อยมาทำกิจกรรมเนี่ยเป็นระยะเวลานานแล้วนะแล้วก็ท่าเต้นของน้องกวนตีนสุดแล้วในที่สุดก็มาถึงกิจกรรมที่พี่ปักอยากจะพูดสักทีก็คือกิจกรรมในการรับ skin ฟรีและเงินสดๆไปเพื่อซื้อคูปองฟรีอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเจมเนี่ยเขาได้โพสต์เมื่อ สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วนะฮะใน Garena ROV Thailand เรากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมพิเศษกิจกรรมใหม่ที่ไม่ได้จัดขึ้นในเกม RoV นะฮะไม่ได้จัดขึ้นในตัวเกมนะแต่เป็นการจัดทำขึ้นในเพจ RoV นั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า ROV มันคลายร้อนมาแล้วนะฮะต้องรับ ต้อนรับสงกรานต์ฮะอย่างแรกเลยก็คือเราต้องรู้ว่ามันจะชิงเงินรางวัลแล้วก็ skin สูงสุดระดับ Ultimate บอกเลยนะฮะว่าแจกเยอะมากหลักร้อยคนเลยตอนเนี้ยเพียงโพสต์รูปภาพหรือว่าวิดีโอนะฮะที่มันเกี่ยวกับการแชร์ความร้อนแบบสร้างสรรค์ไม่ซ้ำใครไปใต้หัวข้อมันร้อนแบบนี้ต้องจุดๆนั่นเองนะฮะเฮ้ยกิจกรรมนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่สี่เมื่อวานนะฮะจนถึงวันที่ยี่สิบเดือนนี้เท่านั้นนะครับรายละเอียดถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติมก็กดลิงก์ได้นะฮะแต่พี่ปักสรุปมาให้คร่าวๆก็คือวิธีร่วมกิจกรรมหนึ่งนะฮะถ่ายภาพหรือวิดีโอแชร์วิธีคลายร้อนภายใต้หัวข้อมันร้อนแบบนี้ต้องจุดจุดจุดนะก็คือทำอะไรแล้วแต่สองนะฮะโพสต์ลงโซเชียลนั่นเองนะฮะช่องทางไหนก็ได้ที่มี rov เนี่ยสนใจอยู่มี Facebook Instagram Twitter หรือ TikTok ฟังไว้นะฮะทุกคนส่วนใหญ่คนที่ได้ของรางวัลเนี่ยก็จะโพสต์ใน Twitter กับ TikTok TikTok เนี่ยเป็นคลิป Twitter เนี่ยเป็นภาพอ่าอันนี้คือสรุปไปแล้วนะฮะแล้วก็สามนะฮะเปิดโพสต์เป็นสาธารณะหรือว่าเราจะต้องไปเอา Open ไอ ดี ของเราเนี่ยมาโพสต์ด้วยนะครับซึ่งเราตอนที่เราโพสต์ Open ไอ ดี นะฮะการใช้รับรางวัลเนี่ยในแคปชั่นเนี่ยต้องมีการเขียนด้วยว่า แฮชแท็ก rov มันคลายร้อน แฮชแท็ก rov สิบเมษาตีป้อมมันศาสตร์ไอ้นี้เนี่ยเราจะต้อง แฮชแท็กห้ามเขียนผิดนะฮะถ้าผิดเนี่ยมันจะหาไม่เจอแล้วทำให้เราไม่ได้รับ skin ฟรีนั่นเองนะฮะ ห้าเนี่ยสุดท้ายก็คือสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้ไม่จำกัดจำนวนก็คือคนหนึงเนี่ยส่งเป็นร้อยก็แล้วแต่เพราะว่ามีโอกาสได้ลุ้นรับเยอะถ้าส่งเยอะนั่นเองนะฮะแต่มีสิทธิ์ในการรับรางวัลเพียงหนึ่งรางวัลต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้นนะครับ <laughs> รางวัลเนี่ยนับจากรูปต่อไปนี้นะฮะที่รูปแรกก็คือกิจกรรมมันคลายร้อนใช่ไหมคือเราจะแจกเนี่ยรวมหนึ่งร้อยรางวัลมูลค่ากว่า แปดหมื่น บาทซึ่งกิจกรรมเนี่ยวิธีการทำเนี่ยเราก็อธิบายแล้วแต่ถ้าใครอยากรู้สั้นๆก็แคปหน้านี้ไปได้นะครับระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่วันที่สี่ถึงยี่สิบเดือนนี้เท่านั้นนะย้ำอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งจุดนะฮะของรางวัลที่จะแจกผู้เล่นนะฮะก็คืออันดับที่หนึ่งอันดับสองอันดับสามจะเป็นเงินสดรวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทซึ่งสามารถไปซื้อคูปองได้หลายพันหลายหมื่นคูปองเลยแล้วก็อันดับที่สี่ถึงอันดับที่หนึ่งร้อยเนี่ยมีการแจกเป็นช่วงลำดับอันดับที่สี่ถึงอันดับที่สิบก็คืออันดับชมเชยนะฮะได้ skin Ultimate อันดับที่ยี่สิบเอ็ดถึงหกสิบได้ skin Legend อันดับที่หกสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยได้ skin Epic นั่นเองนะฮะก็คิดดูเองก็แล้วกันว่าอยากได้กันหรือเปล่าไอ้นี่คือหน้าที่ จี เอ็ม สรุปมานะฮะว่าถ้าเราจะโพสต์หรือว่าเราจะคอมเมนต์หรือว่าจะทำยังไงอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะนี่คือตัวอย่างนะฮะก็คือให้เราเขียนว่ามันร้อนแบบนี้ต้องจุดๆๆแล้วก็บอกว่าเราจะต้องทำอะไรอะไรพวกนี้แหละก็บอกขอบคุณอะไรแบบนี้เข้าไปด้วยนะฮะแล้วก็ลง Open ไอ ดี ตัวเองไว้แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญก็คือติด แฮชแท็ก ด้วยนะฮะสอง แฮชแท็ก ก็คือ rov มันคลายร้อนกับ rov สิบเมษาตีป้อมมันศาสตร์นะฮะถ้าเราไม่ติดเนี่ยพี่ปั๊กขอบอกเลยว่าเราไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาหาไม่เจอไงว่าเราโพสอะไรไว้ตรงไหนนะครับ มีหลายคนนะยังทำกิจกรรมแนวนี้ผิดอยู่ในการก๊อป Open ไอ ดี มาด้านซ้ายบนที่หน้าโปรไฟล์เรานะฮะ Open ไอ ดี ก๊อปจากไอตัวเนี้ยฟันเฟือง แล้วเราก๊อปเราไม่ได้กดคัดลอกอันสุดท้ายนะฮะทุกคนอันสุดท้ายมันจะมีตัวอักษร F B E A C อันนี้ไม่ใช่ Open ไอ ดี นะฮะ สิ่งที่เป็น Open ไอ ดี คือคำว่า Open ไอ ดี เฉยๆ ให้เรากดมาแล้วนี่มันจะมีตัวเลขเฉยๆ ก็คัดลอก นี่แหละฮะ Open ไอ ดี ที่แท้จริงจะไม่มีตัวอักษรนั่นเองนะฮะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่เรียกได้ว่ามาใหม่ล่าสุดสดสดร้อนๆ ก็คือกิจกรรมเติมเงินและล็อกอินครบกี่วันก็ได้รับของฟรีไปนะฮะ ซึ่งมันไม่ได้ฟรีนะทุกคน มันจะต้องเติมเงินแรกเข้าเนี่ย ยี่สิบเก้า คูปอง แต่เงินเนี่ยจะไม่ถูกหักไปแม้แต่บาทเดียวนะฮะ พอเราเติมปุ๊บเราจะมีโอกาสในการล็อกอินตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ เจ็ด วันแรกเนี่ยเราจะได้บัตร silver นะฮะ ซึ่งบัตร silver เนี่ยใช้ในการเปิดฟรีหนึ่งกล่องในกิจกรรม Mystery Box ในวันที่ หก เมษายนหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะ เหมือนกันนะฮะก็จะมีกล่องทอง มีกล่องไอ silver แล้วก็กล่องทองอีกนะฮะ แต่ไอเป็ดน้อยสองตัวเนี่ยมันใช้ในการสะสมเพื่อแลกรับของรางวัลจากเทศกาลสงกรานต์ในหน้าร้านค้านะฮะ ชื่อร้านค้าว่าแลกรางวัล พี่ปักคิดว่า มันไม่น่าจะใช้ สอง ตัวในการแลกฟรีนะฮะคาดว่าอาจจะมีการเปิดกล่องเพื่อสุ่มในการรับสกินฟรีถาวรหรือว่าเอาเป็ดน้อยเนี่ยไปสุ่มอีกหนึ่งครั้งนะฮะ อย่างเช่นสุ่มเพื่อถ้าเราได้สกินฟรีถาวรกันแล้วไป แต่ถ้าดวงไม่ดีก็ยังมีเป็ดน้อยที่ได้ มีเป็ดน้อยกี่ตัว เอาไปแลกสกินฟรีถาวรเหล่านั้น น่าจะประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญที่สุดคือรางวัลวันที่ เจ็ด นะฮะแพ็คเอฟเฟกต์ไซเบอร์นะฮะแพ็คนี้เนี่ยเป็นแพ็คถาวรนั่นเองนะครับ เปิดเพื่อรับแพ็คเนี่ยแบบถาวรทั้ง สอง ตัวไปเลยนะฮะ ก็คือมันใช้คำว่าและนะฮะ ก็คือและก็คือทั้งหน้าทั้งหลังแหละ ก็คือทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างนั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่ดวงกันนะฮะว่าใครอยากจะเปิดเพื่อเป็ดเป็ดน้อยหรือว่าอะไรยังไงก็ไม่ว่าไม่เกี่ยงกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะฮะพี่ปาเองก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะฮะ ถ้าใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถมาแชร์โค้ดไอ้วันสงกรานต์กันได้นะฮะ นี่ไอ้โค้ดของไอ้เนี่ย นี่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 อ่ะเดี๋ยวพี่ปักแชร์กันละกันนะฮะ ของพี่หมาจำได้ว่ามันมีนี่ นี่เป็นโค้ดนี้นะฮะ กับโค้ดประกาศก็แชร์เป็นหนึ่งโค้ดเลยละกันนะครับ นี่นะครับก็คือ บี ที ดี แซด วาย วี เอช ซี พี ห้า คิว แปด แปด วี นั่นเองนะครับ ถ้าใครมีโค้ดหน้าหมัดมวยครบแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องมารับนะฮะ ไม่นั้นเนี่ยมันจะทำให้คนที่ไม่ได้เนี่ยไม่มี แต่ถ้ามารับแล้วเนี่ยก็เอาไปแจกต่อได้นะฮะ ถ้ามันรับแล้วมันสามารถหมุนวนไปแชร์ได้นะ แต่รู้สึกว่ามันหมุนไม่ได้นะกิจกรรมนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์นะฮะ ไปแล้วนะฮะ รักทุกคนนะครับ จุ๊บๆหมวบหมวบจ้า